ตอนนี้ก็อยู่หน้าบิ๊กซีพระประแดงนะครับ เดี๋ยวมาอยู่บรรยากาศตอนเช้า วันสงกรานต์พระประแดงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ นี้ก็ตอนเช้ายังไม่เล่นกันนะครับ แต่มีคนมาเตรียม จองที่จองอะไรนะ มาจับจองที่กันตามฟุตบาทนะครับ ฮะ นี่นะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ อันนี้ด้านฟุตบาทนี่ก็คือมาจองไว้นะครับ จองพื้นที่จะเล่นสงกรานต์กันนะ อยู่บิ๊กซีพระประแดงนะครับ ตอนเช้ายังสัญจรได้อยู่นะครับยังไม่มี รถติดขัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้รถติดเพราะว่าอุบัติเหตุนะครับ เนี่ยก็จะมาจองกันนะครับตามล็อกตามอะไรนี่ครับขีดไว้ เนี่ย เนี่ยครับเขาก็มาจองพื้นที่ขายน้ำ ขายของอะไรกันนะครับ แม่ อ๋อรถมอเตอร์ไซค์ชนกันตรงนี้นี่ครับจองพื้นที่ไว้แล้ว เดี๋ยวประมาณ เจ็ดโมงเที่ยงก็แน่นแล้วนะครับที่นี่ ไปแม่ คึกคักนะครับคึกคักนะครับตอนนี้พระประแดง